เปิดสายสัมพันธ์รักที่ทำให้คนทั้งโลกต้องยิ้ม เจ้าตูบตัวเปี๊ยกขออาสาเป็นดวงตาแทนพี่ใหญ่พาเที่ยวชนิดไปไหนไปกัน สำนักข่าว CBS รายงานเรื่องราวความน่ารักของคู่หูสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่รัฐเซาท์แคโรไลนาตัวหนึ่งอายุ 11 ปี ที่ดวงตาเป็นต้อหินจนไม่สามารถมองเห็นได้ ชื่อชาลี ส่วนอีกตัวเป็นหมาน้อยอายุ 4 เดือน ชื่อมาเวอริก ทำหน้าที่คอยเป็นดวงตาพาสุนัขรุ่นลุงไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้น นับตั้งแต่มาอยู่ร่วมบ้านกันตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นปีใหม่นี้มาเวอริกมาที่นี่เพื่อช่วยชาลี และชาลีเองก็ช่วยสอนความประพฤติให้มาเวอริกด้วย เชลซีและอัมสไตรเจ้านายของสุนัขทั้งสอง ได้เขียนบรรยายทางอินสตาแกรม คลิปที่เจ้านายโพสต์ เผยแพร่นาทีที่มาเวอริกกับชาลีเล่นแย่งของเล่นกัน และเจ้ามาเวอริกจะคอยทำท่าตามชาลี ภาพน่ารักน่ารักที่งีบหลับอยู่ด้วยกัน และเคี้ยวของเล่นด้วยกันคลิปและภาพของทั้งสองได้รับเสียงชื่นชมในบัญชี Twitter WeRateDog ที่ให้คะแนนความน่ารักของสุนัขคู่หูคู่นี้ถึง 14 เต็ม 10 เรามาชมความน่ารักของคู่ซี้ต่างวัยที่ทำให้คนรักหมาทั้งโลกต้องยิ้มกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ